โอ้โคตรพ่อโคตรแม่ปลาเลย โอ้ใหญ่จริงโคตรใหญ่อะ
รอ gripper ผมหลุดไปเลย gripper ยังอยู่สายหลุดอะ
หลุดเลย
สายหลุด
ยิ้วไม่ไหวอะโอ้โหใหญ่จัด
เดี๋ยวคิงก่อน
ป๊าบกัดแล้วครับไม่รู้อยู่เปล่า อยู่ครับอยู่ อยู่ครับ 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 ตัวนี้อยู่ อยู่ครับ อยู่ครับ นี่ครับ โอ้ย อุ้ย อุ้ย นี่ครับ เต็มเต็มครับ บัลล่มเลยครับ นักล่าหน้าหมีผมทำงานครับ เต็มคำครับ กัดแล้วครับ อือโอ้โหพอได้ครับตัวนี้พอได้เลยครับ พอได้เลยครับ พอได้เลยครับ ยังไงครับ โอ้โห ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ นี่ครับ อือหือ ไม้แรกไอ้ไม้สองครับไม้สอง นี่ครับอ้วนตึ๊บ อ้วนตึ๊บครับ อ๊บ ไม่อยู่ครับเฮ้ยอยู่ว่ะ เฮ้ยอยู่ มันตามเบ็ด อยู่ครับมาเลยป่าแล้ว อือหือดิ้นแรงมาก ดิ้นแรงมาก อืม แน่ ยังไง สาวๆกับปลาเนี่ยสวยกัน ปุ๊บ ปลาเล็กครับไม่รู้อยู่เปล่า อยู่ไม่อยู่ครับเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห อยู่ครับกิ่งไม้ โอ้ยอยู่ครับอยู่ครับมาแล้ว ปลาเกลือเอาติดกิ่งไม้ โอ้โห กำลังออดๆเลยครับ นี่ กำลังเห้าเลย อีกตัว โอ้โห กบยางครับ นักล่าหน้าหมีทำงานอีกแล้วครับสีเขียวครับ โอ้ยต้องปล่อยไปแล้วกัน อยู่ไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่โอ้ยมีไซส์นะครับตัวนี้มีไซส์เลย มีไซส์เลยครับ ไม่รู้อ่ะ ยำอะไรลูก ยำบ้าเลยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว gripper gripper
โอ้โห
วันนี้ท่านเก่งยื้อไว้ยื้อไว้
โอ้ย
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะโอ้ย
จะโดออกมาอุ้ย
ไม่รู้อ่ะ
ดูคันครับดูคัน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยค่อยค่อย
เดี๋ยวเปิดเบรกกัน
เฮ้ยเหมือนปลาดุกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปลาดุกป้าอะไรเดี๋ยว
เฮ้ยกูขาดว่ะ
เดี๋ยวใจเย็นดิ หมูขัดได้ฟังละ
ดู
ชะโดว่ะอาทิตย์
ไม่รู้ว่ะ
อย่าบอกนะชะโดหลุดรถใส่นะเฮ้ย ไม่ใช่
ไปช่อนเปล่า
คนยักษ์
เอา
เรียบร้อยดูไซ
โอ้โหเรียบ เรียบร้อยครับ
ดูไซครับ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหเก่งสายทอกเลยว่ะ
ดูแขนผม
โอ้โหกำลังน่ากินเลยเฮ้ย เอ้ยหนีบลิ้นกูอีก <laughs> อาจารย์
เก่งลบ
เอา
เก่งลบ
เอาเลย
เก่งลบมันดึงอ่ะ
ฟัดฟัด ปั๊บ
อืม
หุย
จบ รู้เรื่อง
หุย หุย เรียบร้อยครับ
อืม
เรียบร้อยครับ นี่ครับ
เยี่ยวแตก
ตัวใหญ่เลย
เยี่ยวแตก
เฮ้ยจังดูยี่มีเปล่า เรียบร้อยครับอ้วนตึ๊บ